สวัสดีครับ ชื่อน้องบิวจิตรเมืองนนท์ครับ
เคยเจอเขามาครั้งนะนี่
ครับ
แพ้เขาเหรอ
แพ้ครับ
วันนั้นแพ้ยังไงลูกไงลูกว่าไง
ก็เมาครับโดนก้านคอ
อ๋อวันนี้เอาใหม่นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบ
ครับ สามสิบครับ
เมื่อกี้เหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
เกินจุดสองครับ
เกิดอยู่สองซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะ
ครับ
วันนี้ศึกลูกพี่เลยนะ
ครับ
เราประเภทฝีมือไหม
ฝีมือครับ
ฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะใครสูงกว่าเนี่ยคู่นี้
พอๆกันครับ
พอๆกันนะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณร้อยสามสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆนะกี่กิโลน้ำหนักปล่อย
ประมาณหกหกสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่
จิบอตกครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ โชว์ชนะครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ชนะใครวันนั้น
คนชนะครับ
แล้วก็อีกสองไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะแพ้ไอ้เพชรพญาไทครับ
แพ้สองครั้งเหรอ
แพ้ครั้งเดียวครับ
เอาแพ้ครั้งแล้วก็มาชนะชนะนะเวทนี้โอเคนะต้องคุมต้องอะไรไหม
คุมเยอะครับ
สักกิโลได้
ประมาณสามสี่โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่เอกด้วยครับ
ก็วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับ
โอเคน้องชาย
สวัสดีครับ ศุภชัยเล็กแห่งทรัพย์ใหญ่ครับ
วันนี้เจอกับใคร
น้องบิวจิตรเมืองนนท์ครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
ก็ชนะคะแนนมา
ชนะมาวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
เมื่อกี้เกินไปเท่าไหร่
ศูนย์จุดหกครับ
จุดหกนะตอนนี้ซ้อมอยู่กับแสงมรกตนะซ้อมมากี่วันได้เอ้า
ครับผม ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าได้ครับ
เราเป็นมวยประเภท
จังหวะฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้เป็นไงบ้างที่ชกกันมา
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
ก็ฝีมือจะต้องใช้จังหวะโอกาสนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ สิบเก้าครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
อตกครับ
เป็นไง
ก็ชนะพี่ลูกนิมิตมาครับ
อ่าแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกสองไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ลูกนิมิตครับ แล้วก็
แพ้สองไฟต์แล้วก็กลับมาแจ้งเกิดใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ไม่มีปัญหาน้ำหนักเวทนี้
ไม่มีครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดร้อยสามสิบครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเหมือนกัน
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเอา
ก็ฝาก เอฟ ซี ครับ ช่วยติดตามด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับวันนี้
โอเคโชคดีครับผม
นี่ครับ